ครับผม สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮง และกับทีมงานครับผมเนาะวันนี้ หลัง ปูปราสา ห้าศูนย์เจ็ดครับผมให้เจ็ดสี่เก้าออกเก้าเจ็ด เนาะโค้งสุดท้าย ให้ เก้า หนึ่งห้าครับ เนาะ ผีมาบอก เก้าหนึ่ง ห้า เนาะสามตัวเม็ดเดียวโค้งสุดท้าย เอามือนี่ เดินทางครับผมเนาะมาตาม ต่องวดครับผมงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาครับผมเนาะ จะได้ตัวใด ผีมาบอกหรือยัง เนาะจะไป กราบนมัสการปู่น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ รอติดตามรับชมบรรยากาศน้ำกันครับ
สาธุสาธุ
ครับผม
เป็นได้กว่าปูของคือไทยโอ้ยซื้อคักคือเนี่ยเด้
อ่า อืม อืม
เอาเพิ่นเพิ่นก็มาบอกจั่งซั่นเนาะบอกจั่งซั่นก็เฮาก็บอกไปจั่งซั่นล่ะเนาะเพิ่นมาบอก
อ่ะ
อีขึ้นมาสอนไม่เอามาล้างกัน
จั่งซั่นเนาะ
โอ้พี่น้อง มาแล้วใครที่รอครับผม
อาจารย์สมัยนี้
อ่า แต่ว่าแตกตื่นฮือห้าเลย
แตกตื่นขึ้นห้ามาไว้ทั้งบนทั้งล่าง
โค้งสุดท้ายพี่น้อง
โอ้มุไทยให้คักเนาะ
เป็นจังไดกับปูที่ได้คักในแท้เก่าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า
โอ้ยเพิ่นมา
หืม
บอกขี่รถไปนำเล่าหั่นล่ะ
ฮะ
ขี่รถไปนำเล่า
ไว้น้ำไผ่ล่ะ
แล้วไปนำมันผู้เฒ่าหั่นล่ะ
พี่ผู้เฒ่า
อ่ากันอยากเทื่อก็ซื้อเถอะแม่เก้าหนึ่งห้าว่าซั่น
ป้า
รถเพิ่นลงตะขว้างบาดนี่
ฮะ
รถเพิ่นตกลงน้ำพุ่นตัวลงตะขว้างพุ่นบาดนี่
เอา
กูเลยว่าโอ้ยเลขลางแน่นอน
โอ้ คือ
กันดี
ขี่รถไปน้ำเพิ่น
เออ
เพิ่นเลยบอกว่าใครอยากถือซื้อถ้าแม่ติ
เออก็อยากถือซื้อเถอะแม่ว่าซั่นเพิ่นสิกลับไปนะ
ครับ
เพิ่นกลับไปแล้วสิกลับไปไสบ่
อืม
เพิ่นว่าก็อยากถือก็ซื้อเถอะแม่เก้าหนึ่งห้าว่าซั่นแล้วว่า
อืม
เก้าหนึ่งห้าแล้วเดี๋ยวมาหาเห็นโทรโทรมาหาปูเนาะ
อืม บอกแล้วบัดนี้ก็รถลงน้ำทวน
เออรถ ลงตะขว้างเลยแม่
โอ
ลงตะขว้างจมน้ำเลยพุ่นน่ะ
้ อืม
โอ้ยจังดอก
อื
เมียขึ้นมาเอ้ยบาดนี้ว่า
ม เอ้
เลขล่างก็คักว่า
ว้าตัว
สัตว์ทั้งนี้ก็เก้าหนึ่งหนึ่งหาทนตัว
โอ้อันตกลงน้ำ
อ่า
เออมันลงล่างเด้
อื ม
อืมนี่
อืม
ตัว
อืม นั่นของอาจารย์
โอ้
ชอยเป็นย่างมาทั้งใด
โค้งสุดท้ายพี่น้องเขาจังๆเลย
ค่ะ
อืม
เนาะอ่า
บอกก็เจ้าเน้นล่างพร้อมนี่
อืม
บอกทุกเมียว่า ล่างอย่างเดียวเด้อเพราะว่ารถตกน้ำว่ะ
ครับผม
อืม
ตัดเอาเลยอยู่ในหันหนึ่งหาเก้าหนึ่งว่ะตัดเอาเลยว่ะ
มาบอกเป็นตัวภาพติดปัว
อืม ขี่รถไปน้ำกันเ
อืม
ค่ะ
พิ่นก็นั่งทั้งหน้าอันว่าเพิ่นนั่งบ่อืหน้ากูนั่งบนทั้งบ่อหลัง
อ ม อืม
กันอยากถือก็ซื้อเอาเถอะแม่ว่าซั่นเก้าหนึ่งหาแล้วว่ะ
อืม อืม
พอเว้ารถรถเลี้ยนไปบัดนี้ลงขว้างพุ่นละลงน้ำเลยรถอ่ะ
<laughs>
จมน้ำปอดๆเลย
มาแล้วลงคว้างแล้วอาจารย์อาจารย์สวัยผู้เฒ่าผ้ารวย
อืม
ลดลงน้ำแล้ว
โอ้ที่ไปที่มาของเก่าหนึ่งหาพี่น้อง
เออ
อ่า
บ้านนี้ปู่เลยว่าโอ้ยลางแน่นอนมันลง <laughs> มันลงจากถนนเนาะลงไปคว้างพุ่นเนาะจมน้ำเนาะ
โอ้ลงน้ำไปแล้ว
โอ้โหโอ้เต็มปู
เออ
อืม
อืม
มันลงน้ำไปแล้วเนาะ
อ่าคือว่ามาลางแท้ที่ปู
ว้าย โอ้ยมาลางแท้เลยมั่นใจ
อืม
จึงบอกซุมแม่ออกว่าคันไผอยากถึก
เฮ้ยไอ้ขาว
เจ้ามาซื้อเลย เลขชุดนี่
อืม
เอาสีนวลยับออกไปสีนวล
อืมคือโค้งสุดท้าย
คันเจ้าซื้อเลขสามตัวเจ้าซื้อเก้าหนึ่งห้าเท่านั้นบ่ต้องกลับ
ครับ
แล้วก็หนึ่งห้าเก้าหนึ่งแค่นั้น
น่ะ
ได้ยินแต่ว่าลงราง
เน้นไปที่ล่างหลายๆได้อว่ะ
เพื่อปูได้ยินแต่ว่าลงรางมันอหย่างลงราง
อืม อืม
ฮะ
มันอหย่างลงราง
เอางวดก้อนน่ะนะ
โอ้โธ่
อืม
อืม
เออ
ไปจังไดก็ปู
อืม
ทั้งแมวทั้งหมาพามามันเลยสิพากันล้มทั้งแมวทั้ง
อืม
เออ
หมา
อันนั้นงวดก้อนน่ะฝันโค้งสุดท้ายหั่นน่ะ
โอ้
อืม
ฝันโค้งสุดท้ายหั่นน่ะ
ครับอืม
ครับ
ขี่รถไปน้ำผู้เฒ่าน่ะไปน้ำเล่า
โอ้
อืม
อ๋อ
เราว่ากันอยากถือก็ซื้อแต่เมียเก้าหนึ่งหาเราว่า
ครับผมอืม
พอเราบอกเรารถมันก็ลงน้ำพุ่นเนาะ
อืม อ่า
ลงตะขว้างพุ่นน่ะ
โอ้ครับผม
จมน้ำปอดๆเลยรถน่ะ
ของใหม่
อืม
เอายังดับอยู่บ่
อันนี้นั่น
อืม
อันนี้ว่าดับอันนี้ดับอย่างเดียว
อืม
โอ้ที่ปูเอินว่านเก้าหนึ่งห้าตัวเดียวนะ
เออเก้าหนึ่งหาตัวเดียว
อ่า ที่ไปที่มา
ที่ไปที่มาของเงินเก้าหนึ่ง
เออ
อืม
เขาเต็มเต็ม เก็ตสี่เก้าเข้าอีกทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าเขาสองตัว
อ่า
อืม
งวดหน้านี่แล้วมันจะเข้าสาม
เพิ่นเห็นเนื้อเนาะพอสวัยว่าบ่
เออ
เห็น
ปู
อืม
เนี่ยเต็มศาลาอยู่เนาะ
ว่าก็ว่าได้เนื้อเออ
โอ
เนื้อโอ้้ครับ
ปูว่ามีเนื้อ
นี่แล้วนี่
เออ
บ่ถือแต่ซุ่มนี่แล้วนี่
แมว
เออบ่ถือแต่แมวนี่บ่ปูงวดนี้งว้ดนี้บ่ถือแต่แมวเลยครับด้วยสิ
โอ เอ่อ ซุปใส่เงินมาเป็น
<laughs>
โอ้
เออ
บ่ถือแต่นี่แล้วนี่
อืม
เอา
ว่าโว้ยสนัก
นี่ตึม
ซุ่มเขาเจ้า ซุ่มไม่ออกเขาเจ้าว่าโว้ยว่าซั่น
อืม
โอ้ไข่กันยังยังอยู่บ่ปู
อันนี้
อืม
ไข่กันยังอีกสองหน่วยอีกต่างหากครับอยู่ที่ครับยับออมไปประกันมึง
อืม
โอ้มันจะเขากล้องดีเอาสั่น
ถึก ถึกเบิดบ้านนี่ติปัว
โอ้บ่ดื้อได้ล่ะเขา
ฮะ
ไม่ออกก็ได้
โว้ย
นี่จนคือเก่าเลย
เฮียจนคือเขา
เออ
ผู้ได้หน่อยเพิ่มขึ้นเป็นได้หลายหั่นดอก
แอดมิน
เจ้โอ
ค่ะ
เออ ห้รือตืมเลยเตี้ย
เติมก็ไปอีก
อืม
ว่าโทษพี่น้องเอ้ย
ผู้เคยได้สองได้ห้าแล้ว
โอ
เออ้
ผู้เคยได้ห้าได้เจ็ดแล้ว
เออ โอ้
เนื้อ จักสิคือหยัง
เออ
โอ้เนื้ออีหลีตัวละเนาะปูเนาะ
อื
เออเนื้อสะไส้มีแต่คนให้แต่คนไปเจ้าของเบาบ่ปู
ม อืม
บ่บ่ได้
นั่น
บ่ถือเลยแม่
เป็นเป็นผู้แบ่งสิ
<laughs> เออ
เออ
เออเป็นผู้แบ่งให้
เงือดบ่
เป็นผู้แบ่งเนี่ย
เออ
อืม
โอ
บ่ถือเลย
้
อืม
อื
โอ้ยสนุก
ม อ่า
เงือดไหลเงือดไหล
อันจอมกวนออกไปแล้วครับอยู่ที่ครับ
อืม
มันจะไปเฟียอะไรมัน
อืม
เดี๋ยวมันจะเต้นขึ้นตักเจ้าดิน
โอ
เออ้ เอานี่เด้อครับหลักฐานเอา
เอาคืองวด
หมุนติ้วติ้วเฮ็ดจังไง
ที่ผ่านมา
ท่านอย่าหมุนไว้ล่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ
เอาครับอยู่ซี่ครับหลักฐานเก้าหนึ่งห้าเจ็ดสี่
อ่า
อืม
เก้าครับอยู่ซี่ครับเก้าหนึ่งเต็มเต็มเก้าห้าหนึ่งห้าเนาะครับเนาะ
อืม
ก็เจ้าก็เจ้าซื้อก็เจ้าซื้อตัวตัวนี้กับตัวนี้
โอ้ซื้อสองตัว
อืม
เออบอกว่าบ่ต้องกลับ
อืม
บอกว่าเจ้าซื้อสิบห้ากับเก้าหนึ่งกับบ่พอแล้ว
อืม
เออ
อืม
เก้าห้าบ่ต้องไปเพราะว่าญาติมันบ่
เต้
ค่ะ
มานำกัน
โอ
โอ้
ครับผมอืม
้
หลักฐานของปูนะครับเนาะ
เออ
โอ้ แห่งว่าดีตัวละเนาะ
อืม
ว่าบ่ต้องกลับดอกว่าซั่นซุมไม่ออกว่าเว้ยกลับคือเก่าแล้วว่าซั่น
โอ
อื้ม
บ่ยอมเลยบ่ไม่ออก
เขาเจ้าบ่ยอมเลยเอากลับก็กลับคันเจ้าอย่าเสียเงินหลายว่ะ
ครับผม ครับ
อืม
เขาเจ้าก็ย่องก็ซะทั้งอย่าง
อืม
เขาเจ้าว่าบ่ยตรงๆเขาเจ้าว่า
โอ้ <laughs> งวดนี้ตรงๆกันวะ
เออ
เออ
ตรงๆว่าซั่น
บ่คือแตะกอนตะกอนบอกบ่ให้กลับเด้อซั่นว่าติหงายหลังตึมที่บ่ปู่
อืม เอ
ไงหลังตึม
เออ
อ
แม่ออกเพิ่นกลับเพิ่นละได้อ่ะ
อืม
เอองวดนี้ไม่ต้องกลับตรงๆว่าติป้าดตัว
งวดนี้ฟังให้ดีเด้องวดนี้เด้อ
ฟังให้ดีบัด
เอาฟังให้ดีบัดนี้
เอา
ฟังให้ดีเด้อเพิ่น
เอฟซี ครับ
งวด
มาต่อต่องวดคือกันล่ะ
อืมครับผม
แต่ว่าส่วนต่องวดเนี่ยมันก็สิเป็นคือจังตัวนี้ดิ
เออ
ฮะ
ต้องเบิ่งดีๆมันสิเป็นคือจัง
สิเป็นกับสี่เจ็ดเก้าเนี่ย
เจ็ดเก้าสี่นี่ล่ะเลข
โอ้เจ็ดสี่เก้านี่
อืม
กันต่องวด
ค่ะ
โอ้ครับ
เฮาก็ต้องฟังนำฟังดีๆนำนะอันนั้นพอดีเลขออกแล้วแม่นบ่
ครับผม
อืม
ฝันรอบนี้เพิ่นพาขึ้นภูเด้อ
โอ้
โอ้
ทั้งจมพร้อม
โอ
แต่ว่าหันหลังขึ้น
้
ฮะถอยหลังขึ้น
ถอยดากขึ้น
ถอยนี่บาดพอไว้
ขี่รถบ่ป่วยอยู่เฮ้ย
หันหลังขึ้น
บ่แล้วย่างนี่ล่ะ
โอ้ยางยางอันยางขึ้นผู้
เออ
อืม
จมไปพร้อม
แต่ว่าหันหลังขึ้น
เออทั้งจมทั้งดาพร้อม
โอ้
ต่อยางถอยหลัง
เออย่างถอยหลังขึ้นภู
โอ้
ถอยหลังขึ้นมันเป็นพระลานหินนะ
ครับ
อืม
ถอยหลังย่างขึ้นเนี่ย
อืม
หันหน้ามาจมให้
แม่น
โอ้
อืม
กูก็ย่างเดินหน้าไปหาเราเราผันย่างถอยหลัง
จมว่าจังไดปู่ เออ
อ่า
ครับ
โอ้
อืม
ตาประสบเอ่อ
เออแล้วศูนย์พร้อมมาเนี่ย
อืม
ศูนย์
เอา
แม่น
ศูนย์ให้ศูนย์ยังละปัวที่ศูนย์คักเลย
มาแล้วครับศูนย์ครับอยู่ที่ครับ อืม
อืม
ฮะ
แล้วศูนย์
อืม
ทั้งศูนย์ทั้งจมว่ะ
จมยังละปัว
อืม
บ้านเนี่ยเราได้เราได้บอกฟังดีๆนะ
อืม
อืม
แต่ว่าไปตีเอาเองพร้อม
อืม
อืม
ศูนย์หกหนึ่ง
อืมว่าว่าหมายเลขโทรศัพท์บาทศูนย์หกหนึ่ง
แมน
เพิ่นบอกบ่ปู
แมน เพิ่นบอกเราย่างถอยหลังขึ้นผู้น้ำ
เพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลย
เออบอกเป็นตัวเลขคือกันนี่ละ
คือเก้าหนึ่งห้าน่ะ
เออแต่ว่าเพิ่นนั่นย่างถอยหลัง
อืม
ถอยหลังขึ้นผู้
อืม
ถอยหลัง
อืม
ศูนย์หนึ่งหก
ตีเอาเองเด้อ
เป็นไงอาจารย์สวัย
ตีเอาเองเอา
ถอยหลังเงินพูดกับสี่หกหนึ่งศูนย์แล้ว
อ่า
ถอยหลังขึ้นผู้เด้อถอยหลังขึ้นผู้
กลับไปกลับมาเอาหลังเนาะ
โอ้
เลขหกมันเอาหลังไปเด้เลขหกนี่
อย่าว่าผู้เฒ่าผู้เก่าเด้อผู้เฒ่าผู้เก่าหั่นล่ะ
โอ
เลขหก้เอาเอาหลังเด้
อืม
อืม
มีปูพร้อมดิ
อืม
อืม
ปูก็ย่างข้างหน้าเรา
อืม
อืม
เราก็ย่างหันหน้าใส่แต่ว่าเราถอยหลัง
อืม
อืม
เราถอยหลังย่างขึ้นผู้นะ
อืม
ต้องจมพร้อม
ศูนย์
ศูนย์บักยางใหญ่เลย
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์
ก็บ่รู้แล้วแต่ว่าปูตีศูนย์หนึ่งหกเลย
โอ้ที่ที่
อืม
เพิ่นบอกเนาะ
เขียนไว้กระดานบ่ปู
เออเพิ่นว่ากันเนี่ยนั่นก็ซื้อเอาตัวศูนย์หนึ่งหกแล้วว่า
อ
อ๋อื
ม
ทั้งศูนย์ทั้งจมความ
อืม
ถอยหลังขึ้นผู้ความ
เออ เออ
ตีเอาเอง
โอ้ถอยหลังขึ้นผู้ย่างถอยหลัง
อ่าถอยหลังขึ้นปูเด้อ
แต่ว่า หันหน้ามาหาปูมาจมให้ปู
แม่น
อืม
ปูก็คุ้มผา
อืม
สุดนี่ละยางทางหน้าเราแต่ว่าเราหันยางถอยหลังขึ้น
อืม
อืม
ปูยางขึ้นทางหน้า ยางเอาหน้าขึ้นนะ
มันเป็นศูนย์หนึ่งหก
เราว่าศูนย์หนึ่งหก
ครับผม อืม
เอฟ ซี สิตีเอาแบบใดก็ตีเอา
อ่า
ตีแบบใดแต่ว่าเพิ่นบอกว่าศูนย์หนึ่งหก
โอ้บ่บ่แปลๆแล้วปูเนาะ
ไม่ได้แปลเล่นแล้วเนาะ
อืม
อืมเพิ่นเพิ่นให้ซั่นเนาะ
บ่แล้ว
ว่าเพิ่นให้จังซั่นเก่าจังซั่น
เอากัด
อ่า
แล้วนะที่แปลเฮ็ดหยัง
ห้วย
ที่ขึ้น
ถ้าเทียเห็นว่าท่านเพิ่นบอกกันซื้อทะเมียนั่นเก้าหนึ่งห้ารถเพิ่นลงน้ำพุ่นบัดนี่
อืม
เออ
<laughs>
ลงล่างแคมเลยเห็นบ่เก้าหนึ่งน่ะ
ลงล่างเต โอ้อันนี้ถอยหลังขึ้น
เออถอยหลังขึ้นเด้อ
เออ เอาสิบ่ขึ้นบนบ่คันว่าซั่นพี่น้อง
จากแล้วถอยหลังขึ้นพร้อม
เอ่อพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมว่าหกเป็นเก้าก็มีเด้อเพราะว่าเพิ่นเพิ่น
ก็สิขึ้น
อืม
ถอยหลังขึ้นนะ
อืม
แต่ว่าผู้ขึ้นขนาดไว้ศูนย์หนึ่งหก
เออ
แม่น
เออ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกก็ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ เออ
ศูนย์หกหนึ่งเลย
หนึ่งศูนย์หกเนี่ยหกศูนย์หนึ่งแล้ว
เฮ้ย
บ่คือกันจะคนเหมือนพ่อไหม
ขึ้นอยู่กระดาน
ว้า
บ่ได้ทันไปเบิ่งดิ
เออย่างมาทางผิดเลยดิ
เอ๊ะ
บ่ได้บ่ได้ทันได้แวะไปเบิ่งอยู่
ก็ขึ้นไว้ตั้งผลเนี่ยก็บ่ได้เบิ่งอีกเด้
บ่ได้ไปเบิ่งดิย่างพามาผ่านผ่านมาซื่อๆ
เออเดี๋ยวจังพาเอฟซีย่างไป
หนึ่งศูนย์หกนี่
เออจัง
หกศูนย์หนึ่ง
โอ้อ้าวพี่น้อง
เมื่อกี้พระ เอฟ ซีสองเมื่อกี้นี่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หก
เออ
ศูนย์หกหนึ่งเออที่แม่น่ะสนะ
หนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวจังไปเบิ่งก็ได้หาเทีย
เออเขียน
ศูนย์หกหนึ่งอ่ะเขียนซะหน่อย
มันลืมเพราะว่าปู่ก็เขียนไว้แล้วก็แล้วเลยบ่เท่าเดือน
เออ
โอ้อันนี้คือคือฝันตองหมดบ่ปู
โอ
แม่น
โอ้ย้
อ่าแล้วพี่น้อง
มือเลขออกกันละ
อย่าไปตียากเพิ่นบอกตอนนั้นกับตัวนั้นล่ะ
เออเป็นตัวปานนั้นเต้
เออแต่ว่าเขาก็
เออตัวปานนั้นยังสิไปตีเพิ่นว่า
เออก็บอกกะเตียวกะหาเทีย
เนาะ
อ่าผู้ใดมักปริศนาเนาะ
เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นศูนย์หาเทียเพิ่นเป็นปริศนาไปจังซั่น
อืม
อืม
ปริศนา
สัตว์ทั้งนี้ออก
เออ
ศูนย์เก้าหนึ่งก็มีนี่
เอ
เออ
ออกตัวเก่าแม่นบ่ล่ะ
อ
ก็กลับไว้ก็ได้
เออ
กลับไว้ก็ได้
อ่า
อย่าลืมว่าปูไปนำดิ
เออ
สิเป็นเจ็ดพร้อมคือกัน
คือว่า
เออ
กลับ
มันสิเป็นเจ็ด
กลับหน้ากลับหลังเนาะ
เออเพราะว่าเขียนไว้หันเลขล่างเจ็ดหนึ่งนั่น
โอ้ล่างเจ็ดหนึ่ง
แม่นเขียนไว้
เอาคือบ่เห็นมีปู
โอ
บ้านี่แหละเนาะ
้
คือบ่เห็นเจ็ดหนึ่งได้เมื่อกี้นี่ไหม
เห็นก็ไปเบิ่งดีๆ
โอ้ปูขึ้นกระดานคือล่างเจ็ดหนึ่ง
แม่น
อ่าสามตัวศูนย์หกหนึ่ง
แม่นศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
เราเป็นผู้บอกเนาะ
ครับผม
อันเจ็ดหนึ่งว่าปูตีเอาสิดอกตีว่าเจ้าของนี่เป็นเจ็ด
น้ำเจ็ดดิ
อันนะคือคือคือนี่ละคือเรียกบ้านเลขที่วัดนี่
เออสี่เก้า
สี่เก้าเลยตีปูเป็นเจ็ดนะนะ
เออได้เจ็ดมาใส่
เออแล้วเอาเจ็ดมาใส่จังสิแหม่
หกศูนย์หนึ่งเป็นบ่
โอ้
หกศูนย์หนึ่งเนาะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
คือจังหมายเลขโทรศัพท์นี่นะ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง
ว่ามันศูนย์หกหนึ่งเลยอยู่หัน
อืม
ผมเห็นเป็นหกศูนย์หนึ่งนะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยบาดเด้
เอาก็จังไปเบิ่งก็ได้
ข่อยว่าได้ไปเบิ่งน้ำหมูอยู่
เออ
ไปไปเบิ่ง
ถอยหลังยางของข้างหน้านี่ผมว่าต้องหกนะ
เออ เออ
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
อืม
เออก็แล้วแต่
เอา เขียนตัวนี้ไว้ก่อนล่ะครับอยู่
เขียน
อ่า
ที่ครับ
เลยกัน
ก็แล้วแต่
หกศูนย์หนึ่ง
กัดที่แน่ๆก็ผู้ได้ยินสั่นก็หูเมียขึ้นมาก็มาเขียนเลยไว้เลย
ผู้เขียนแต่มือต้องหมด
แม่น แม่นเขียนแต่มือต้องวัด
ล่างเจ็ดหนึ่งบ่ปูสองตัว
แม่นเจ็ดหนึ่ง
อื
ยังยืนยันคำหนึ่งว่า
งวด บ่แน่แล้วงวดนี้อาจจะทั้งบนทั้งล่างอีก
อืม
เออ
ก็ศูนย์เก้านั่นเลย
โอ้
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เออเออเอาแอดมินเจ็บเติมเลย
อืมเพราะว่า
เออเก้า
แม่น
เนาะพี่น้อง
กับหก
ปู
เพิ่นเพิ่นหัน
เพิ่นหันหน้ากลับหน้ากลับหลังกันดิ
เออ เออ
เออเพิ่นหันถอยหลังขึ้นภูเด้
เออบัดนี้หันหน้าใส่กัน
เพิ่นถอยอ่า
มันก็อาจสิเป็นเก้า
หืม
ห่วย
หนึ่งไปจังซั่นเนาะศูนย์เก้าหนึ่งไปจังซั่น
อืม ศูนย์เก้าหนึ่ง
แม่นบ่
เพราะว่าเพิ่นศูนย์พร้อม
ฮะ
หันหน้าใส่กันนี่เก้านี่หนึ่งนี่ก็เป็นเจ็ดได้อี
หืม
หนึ่งเป็นเจ็ดอี
จะได้คือกัน
โอ้เนาะปูน้ำเจ็ดดิ
เออ
เพราะว่าเพิ่นหันหน้าใส่กันดิ
หกศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดอังคีนะ
ฮะ โอ
เอาก็แล้วแต่ก็แล้ว
้
เนาะ
แต่สิตีไป
เอา
ก็เขียนลงไปโลด
คือคือหลายตัวแต่ละสี่แล้วหรือเปล่าเนี่ย
นั่นแหล้วมันเป็นสี่คู่นี่แต่ว่ามันเป็นเลขสามนั่นซื่อๆเฮา
เออ
อืม
เอา
สลับกันซื่อๆดอก
เออสลับ
โอ้ปูน้ำเจ็ดปูน้ำเจ็ด
เออ
เจ็ด
เนาะ
เจ็ดเด้
อืม
ไว้แท้
อืมเอา
บ่หลายดอกพี่น้อง
บ่หลายดอกเพียงเพียงแต่หนึ่งกับเจ็ดเท่านั้นเปลี่ยนกันนะ
เออมันก็หนึ่งกับเจ็ดแค่นั้น
เปลี่ยน
อื
ล่ะ
เปลี่ยนแปลงกันละ
มอืม
ครับ เอฟ ซีครับ
อืม
มันก็บ่หลายเด้ล่ะเลขสองคู่คือเก่า
อื
เออ
ม
มันเป็นหนึ่งกับเจ็ดซื่อๆ
โอ้ปูน้ำเจ็ด
ปูน้ำเจ็ดเด้
อืม เจ็ดเด้
อ่า
อย่าว่าได้ออกกัน
ฮะ
เจ็ดออกสลับตัวเก่านี่นี่สลับตัวนี้ก็บ่จักแล้ว
เออเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
ตัวนี้ก็เลขตัวเก่าดินี่
แม่นอีหลีแล้วเจ็ดเก้า
ตัวเก่า เพิ่ง
เนาะเก้า
เก้าเจ็ด
ออกไป
หนึ่ง
อืมเก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ครับผม
นี่ตัวเก่าได้นี่คันเป็นตัวนี้ก็ตัวเก่าได้นี่เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนี่
งานเก้าเจ็ดกับตัวเก่าอีก
อืม
คันเป็นตัวนี้ก็ตัวเก่าอีก
อัน
ตัวเก่าอีก
อืม
เอ้าไปใช่ล่ะอย่าเฝ้า
เอาเฮ้ยติดเจ็ดหนึ่งสั่นหันซะ
อืม
จากแล้ว
อืม
โอ้ต้องสามตัวหน้าขึ้นผู้ไปขึ้นบนไหม
เออขึ้นผู้แต่ว่าผู้
เนาะ แต่ว่าไปแค่สององค์แค่นั้นเด้อ
อื
อืมปูกับปูเอ่อ
ม
เออ
ศูนย์นี่ก็ยังเพิ่นศูนย์ให้
แต่ว่าเราศูนย์อยู่แล้วล่ะ
เออ
เราทั้งศูนย์ทั้งจมให้
อืม อืม
ตัวเก่าคักนี่
เราว่ากันจีดเราว่า
เก้าศูนย์เจ็ดนี่ตัวเก่าคัก
เราว่าอันกระซื้อทำแม่เราว่าหัน
เออ
ศูนย์หกหนึ่งเงินเราว่าจังซี่
ครับโอ
เออศูนย์หก้หนึ่ง
พี่น้องเอ้ย
เออ
เอาผมปัดไปลงหกศูนย์หนึ่ง
เอาขาดปัดได้พี่น้อง